<laughs> นั่นมาม่าบอกร้องให้ฟังหน่อยส้ม ส้มมาเร็วๆ แม่พี่รออยู่ <laughs> คุณพิมพ์สิตา คุณพิมพ์สิตา สวัสดีครับ ผมออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ พิมพ์สีตาเหรอ ไม่รู้อะ ออกเสียงน่าจะไม่ถูก มาครับ อันนี้เป็นแมปที่เราสร้างเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับ ดูครับ Free for All 7 ทีมครับ นี่ครับ สีชมพูครับ คุณน้องคอมครับ เป็นเกาหลีครับ กระเถิบมาตรงนี้สีเขียว วายุธมิน พี่ตังของเราเองเป็นเกาหลีเช่นกันครับ กระเถิบมาตรงนี้ไม่มีคนนะ กระเถิบมาตรงนี้สีแดงครับ คุณแจม เป็น yuri ครับ กระเถิบมาตรงนี้สีม่วงครับ คุณ โอเวอร์เซีย เป็นอิรักนะครับ กระเถิบมาตรงนี้สีส้มนะครับ นะคุณเกมโอเวอร์นะ เป็นอิรักเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวดูครับ คุณสีเหลืองคุณดีซี่เป็นคิวบาครับ คือใจจริงเนี่ย อยากจะทำให้ไดโนเสาร์มันเดินได้นะครับ แต่เราไม่ได้สั่งให้มันเดินไว้นะครับ แล้วก็ เห็นบอกว่าเรือมันวิ่งผ่านตรงนี้ไม่ได้ เออจริงว่ะ วิ่งผ่านไม่ได้ครับ ข้างล่าง เดี๋ยวจะต้องมาลบพื้นที่ตรงนี้เพิ่มไปหน่อย ให้เรือวิ่งผ่านได้ครับ เดี๋ยวใจเย็นนะฮะ แมปไม่โอเคครับ ข้างบนนี้วิ่งผ่านได้ครับ ข้างๆได้ แต่โอ้ แต่ตรงนี้วิ่งไม่ได้ครับ เออ ตรงนี้วิ่งไม่ได้ เดี๋ยวต้องมาลบออกครับ ต้องมาลบออกครับ ตรงนี้ ให้วิ่งผ่านได้ครับ เพราะเรือต้องไปได้ทุกที่ครับ นี่ครับ ยึดกันใหญ่ เงินสะพัดแน่นอนไม่ต้องกลัวครับ map Free for All เราจบเร็วแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นใครเล่น map Free for All Super Storm นี่คุณสร้างอย่างเดียวครับ คุณไม่ต้องปั๊มรถแร่เยอะๆเหมือนพี่ขุนนะครับ เนี่ยครับ เงินมันเยอะครับ แป๊บเดียวลงน้ำมัน5โลงมีพลอยให้เต็มไปหมดนะครับ อย่าไปกลัวครับ ปั๊มรถกระเทียสู้กันเลยครับ นี่บอกทริคไปแล้ว ดูครับ นั่นแหละครับ ใส่กันแล้วครับ ปืนกลเจอปืนกล ปืนกลเจอปืนกลเป็นยังไงล่ะ มาแล้วครับ คุณดีซี่นี่รับเหนียวครับ แต่อย่าลืมนะ มีสะพานอยู่นะครับ คุณเผลอนี่คุณโดนนั่นแหละครับ นั่นแหละครับ ผมบอกคุณแล้ว ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมอ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องการจะไปแก้ให้สะพานเนี้ยมีหัวหมุดให้ซ่อมได้นะครับ นั่นแหละครับ เผลอหรือเปล่าล่ะ เผลอหรือเปล่าล่ะ โอ้แล้วยิงไปมุมก่อน โอ้ พลาดเลยครับ โอ้ ถ้ายิงไปมุมก่อนได้แน่ครับตรงนี้ ดูครับ บอกแล้วอย่าเผลอครับ มันมีสะพานนะครับ มันมีสะพานนะครับ เรือมาตั้งตรงนี้เลยครับเรือ สร้างแต่ไปไม่ได้นะครับเรือบอกไว้ก่อน ไปไม่ได้ครับเรือครับ นี่ครับมันเป็นบั๊กของแผนที่อยู่ครับตรงนี้ บอกเลย นะครับ มา วันนี้พี่ขุนบอกนะครับมีเดิมพันกับคุณลิปตันนะฮะตอน3 ทุ่มนะครับ เดิมพันกับ ไอ คุณลิปตันนะฮะตอน3 ทุ่มนะครับใครที่สนใจจะมาเชียร์ก็มาเชียร์กันได้นะครับเชียร์กันได้ ดูครับดูดเข้ามาในบ้านเฉยครับ ดูดเข้ามาแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับแหกไปชุดหนึ่ง ตรงอื่นว่ายังไงโอ้นี้ใส่กันแล้วครับ มาแล้วครับพี่ตังมาแล้วครับพี่ตังครับเงินเยอะครับบอกเลยแบบนี้ครับ โอ้มันเยอะขนาดนี้พี่ตังยังเงินไม่พอใช้อีกแล้วเนี่ยขึ้นเครื่องบินก่อนก็เป็นอย่างนี้แหละครับ โอ้โห เราดูตรงนี้ครับ yuri ค่อนข้างได้เปรียบครับแบบนี้มีน้ำเยอะน้ำเยอะครับและน้ำใกล้ด้วยครับ yuri ค่อนข้างได้เปรียบครับ บอกเลย ดูครับคุณแจมได้ yuri ไป โอ้มีคนแหลกอีกแล้ว เรือดำน้ำมาสู้ เอาเรือดำน้ำมาสู้ ยิงครับ โอเซีย ไหวเปล่า ข้างบนตรงนี้ว่าไงครับสีส้มกับสีเหลือง อย่าเผลอนะครับนี่ครับเขายังไม่รู้ครับว่ามันมีทะลุแนวต้านมาได้ตรงนี้ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับไม่มีใครรู้ครับตอนนี้เอาทหารมารอ3 คนแล้ว เดี๋ยวดูครับ คือถ้าอ้อมไปบุกข้างหน้าแสดงว่าไม่รู้ครับว่ามาข้างหลังได้ครับเดี๋ยวดู นั่นแหละครับ แล้วฝั่งนี้ดูครับเรือดำน้ำโดนดูดเลยครับ เรือดำน้ำโดนยกเข้าไป พังเลยครับแบบนั้นน่ะ โอ้โห ดูดเลยครับเรือดำน้ำ ยังไงต่อ เรือดำน้ำ วางลงบนบกซะ วางลงบนบกซะโอ้โห งานเข้าครับเรือดำน้ำครับ แล้วฝั่งนี้ยังไง พลังงานหมดเฉย ดูดเรือดำน้ำ ดูครับโอ้สีม่วงโดนสิครับ โดนสิครับสีส้มมาแล้วครับ ส่งไรโน่มา 7-8 คัน โถมเข้าไปก่อนเลยครับตรงนี้ อยู่ข้างๆกันนั่นเองครับ โอ้โดนดูอีกแล้ว อ้าว ดูดไปข้างหลังเฉย แล้วดูครับสีม่วงกำลังจะโดนครับ ไม่น่าไหว ไม่น่าไหว แล้วทำไมสีเหลืองไม่มีอะไรเลยครับเนี่ย ไม่สร้างอะไรเลยเหรอครับเนี่ย แปลกๆครับคุณดีซี่ เงินไม่พอได้ไงครับพอเยอะขนาดนี้ครับ ดูครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ Overseer น่าจะไปก่อนแล้วครับตรงนี้ อ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ ความจริงเราต้องการที่จะ เอาน้ำมันกระจายออกไปนะครับ ไม่อยากให้อยู่เป็นรวมเป็นก้อนเพราะระเบิดระเบิดทีเดียวเลยนั่นแหละครับ ต้องกระจายออกครับโอ้แล้วพี่ตังไปก่อนครับสีเขียว เล่น เกาหลีครับแล้วไม่รู้ว่ามีสะพานอยู่ข้างหลังครับ <laughs> นี่ทุกคนเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกนะครับ ไประมัดระวังด้านหน้าอย่างเดียวครับเจอบุกด้านหลังนี่งานเข้าเหมือนกัน แล้วดูคุณดีซี่ครับจะรอดไม่รอดครับ เจอเครื่องบินเกาหลีของทางด้าน น้องคอมสีชมพูนี่แล้วดูครับมาด้วยกริซซี่เลยครับ มาเคลียร์ด้านข้างตรงนี้เอา Rocketeer มาก่อน แล้วส่งกริซซี่มาด้วยจำเป็นต้องหนีไปก่อนครับจะหนีได้ไหม มาตัดเงินครับน่าจะหมดครับช่วงนี้โอ้แล้วสีม่วงบุกคืนเหรอโอ้ย้ายบ้านมาอยู่ตรงนี้ครับ โอ้โหย้ายบ้านไปอยู่กับเขาเฉย โอ้ยโดนไรโน่ไล่ยิงเลยครับแบบนี้ โอ้ต้องพับบ้านหนีไปอีกชุดหนึ่ง พับบ้านหนีไปอีกชุดหนึ่งครับดู เอาเรือดำน้ำมาได้ไงวะเนี่ย โอ้ย เรือดำน้ำไปได้เหรอรูเล็กๆนี่ไปได้เหรอเนี่ย นี่บอกว่าไปได้ครับนั่นแหละครับ โอ้ใส่ไปได้ครับ ดูครับพอเขาไปตรงนู้นก็หนีกันมาตรงนี้ครับสร้างต่อ สีเหลืองไปแล้วคุณดีซี่ โดนสีชมพูครับน้องคอม จัดการไปแล้ว สีม่วงนี่9ชีวิต <coughs> ดูครับจะหนีไปไหนครับ ข้ามสะพานไปโดนสะกดจิตแน่ครับบอกเลย จะหนีขึ้นไปก็โดนกลัวโดนคนยิงอีกครับ หรือเปล่า นั่นแหละครับ นั่นแหละครับจะไปไหนได้ครับ โอ้โดนสามบั้งดูดมาแบบนี้ ยังไง จะสะกดจิตหรือเปล่าครับ จะสะกดจิตหรือเปล่า เรียบร้อยครับสีม่วงไปแล้วสีม่วงไปแล้วตรงกลางนี้ถูกสร้างเอาไว้เพื่อให้เป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับตั้งใจนะครับนี่ครับมีเป็นหลุมมีเป็นโนนเป็นเนินนะครับ เนินขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เนินชั้นเดียวเนิน2ชั้นนะครับเป็นหลุมลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีพลอยให้เพื่อบางคนเงินไม่พอจะมาเก็บพลอยตรงกลาง แต่จุดประสงค์คือให้มาบุกกันตรงกลางครับ ให้เอารถถังมาขึ้นเนินลงเนินกันตรงนี้ครับมันจะได้แบบขรุขระขรุขระนิดนึง โอ้โหดูครับสีแดง โอ้โหกองทัพ คุณแจม ไม่ธรรมดาครับใหญ่จริงครับมาด้วยเรือเลยครับ มาด้วยเรือครับ จะไหวไหมนั่นแหละครับพลังงาน น่าจะไปก่อนครับชุดนี้พลังงาน โอ้ พลังงานว่าไงต้องขายครับโอ้ยระเบิดด้วยครับไม่น่าไหวครับแบบนี้ รวบรวมกำลังพลบุกเลยนะดูท่า สีแดงเล่นเรือนะครับค่อนข้างได้เปรียบเลยครับ แล้วลงเรือนี่หนีไม่ได้นะครับ น้ำมันเข้ามาถึงข้างในครับหนีไม่ได้ครับ ไม่สามารถหนีได้ ใครอยากให้ปรับเปลี่ยนตรงไหนแจ้งนะครับ สะพานบางทีของพี่ทำผมกุมขมับเลยทำไมอะ สะพานบางที่มันเป็นไรครับสะพานเป็นไรแจ้งด้วย คุณจะจ๋าว่าสะพานพังแล้วซ่อมไม่ได้ถือว่าดีอ้าว ถ้าซ่อมได้ไม่ดีเหรอครับ คุณเปียกบอกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเปียกสวัสดีครับพี่ขุนขายขนมเฉยนะ นะครับ ทำไปได้นะครับ คุณมาสเตอร์เพลเยอร์ผมต้องการให้ไดโนเสาร์มันเดินได้ครับเดินไปต๊อกแดกต๊อกแดกนะเดินไปมาเดินไปมานะครับ แล้วก็สะพานให้ซ่อมได้ครับสะพานต้องการให้ซ่อมได้ ดูครับ เอาจริงๆแล้ว ตรงนี้อยากให้เป็นเนินเขามากกว่า นะครับถ้าเป็นเนินเขาน่าจะดีครับตรงนี้ครับตรงหลังสะพานไปเนี่ยครับทุกอันเลยครับ เพราะว่าไม่ต้องการให้เรือเข้ามาลึกมาก เรือจะได้ยิงแบบมีขอบเขต แต่ว่าผมทำภูเขายังไม่เป็นไงนี่เพิ่งทำแบบแรกผมนะ ผมก็เลยใช้เป็นแม่น้ำไปก่อน นะครับใช้เป็นแม่น้ำไปก่อน แล้วดูครับ yuri อย่างได้เปรียบเลยครับแมปนี้ ใครแรนดอมมาได้ yuri นี่ต้องเกิดเท่านั้นไม่เกิดไม่ได้ครับ ดูครับ ดูครับสะกดจิตสะกดจิตสะกดจิตเอาขายด่วนขายด่วน ขายด่วน ขายด่วนครับขายด่วนโอ้โหเงินมหาศาลครับบอกเลย ใครที่แพ้ไปแล้วออกเกมไปได้เลยนะครับ มันแหลกครับ ถ้าเป็นไปได้ออกเกมได้เลยครับโอ้นี่ครับสีส้มหนีตายอยู่ตรงนี้ครับ ใครไปทำอะไรแกโอ้สีแดงไปไล่ยิงแกครับ ดูครับสีแดง อย่างโหดนะครับสีแดง โอ้ งานเข้าครับ คุณโจชวาแนะนำว่าบ่อน้ำมันคนละ2บ่อก็พอใช่ใช่ ผมว่าจะปรับเป็น2บ่อแต่ว่าจะอยู่ไกลๆกัน นะครับจะเอาอยู่ไกลๆกันครับ รถแร่สีเหลืองบักต้นเกมหรือเปล่ารถแร่ค้างไม่เก็บเงินเลยอ๋อมีหน้าคุณดีซี่ไม่ไปไหนเลยนะ พี่ขุนครับคุณโจชบาถามว่าต้องสั่งกี่กล่องจะส่งครับขนมเปี๊ยะ แจ้งด้วยครับพี่3กล่องก็ส่งแล้วจ้าแต่ค่าส่ง50 บาทครับอ๋อสั่งเอาจริงสั่งกี่กล่องก็ได้นะแต่ค่าส่ง50 บาทอ่ะพี่ขุนก็บอกไปดิสั่งกล่องเดียวก็ส่งนะแต่ว่าต้องรวบรวมออเดอร์ไปนะ รวบรวมออเดอร์คนอื่นนี่ไดโนเสาร์มาแล้วกำลังดุเลย ไล่กัดนะไดโนเสาร์เฮ้ย3บั้งเลยยิงไดโนเสาร์ได้3บั้งเลยครับ คุณธรรมนูญจันยางสวัสดีครับคุณธรรมนูญจันยางตอนนี้เรากำลังทดลอง map ใหม่นะฮะ ตอนนี้เรากำลังทดลอง map ใหม่ครับ คุณฮาคิม ซองลอง ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้นะสวัสดีครับคุณฮาคิม ผ่านทาง Facebook นะฮะชื่อเกตนะฮะโอเคคุณเกตครับสวัสดีครับ คุณต้นน้อยจัดว่าเด็ดนี้ถามว่าเกมอะไรครับเกม yuri ครับ yuri ครับผม เกิดไม่ทันแน่เลยเนี่ยแสดงว่าคุณต้นน้อยยังอายุน้อยอยู่นะ ถ้าเลข3แล้วต้องรู้จักเกม yuri นะไม่รู้จักไม่ได้ ดูครับสีแดงมาบุกความจริงเอาเรือมาก็สู้ได้นะ ดูครับ อย่างเดือดครับส่ง floating มาด้วยครับ อาจจะต้อง balance เรื่องของเงินตอนต้นเกมด้วย ว่าเราให้ลงน้ำมันเยอะเกินไป ให้4โลงนี่แบบเงินขึ้นอย่างไวอ่ะ แต่เราต้องการให้จบไงดูเดี๋ยวนี้13 นาทีจบกันละ คือต้องการให้บุกเว้ย สร้าง map มาให้บุกไม่ได้ต้องการให้ฟาร์มนะครับ ใครฟาร์มแพ้ครับแต่ใครบุกมีโอกาสชนะ เกมนี้ <laughs> คุณจะจ๋าว่าแอปตรงกลางมีบ้าน และก็มีถังระเบิดข้างบ้านโอ้พระเจ้าใช่ครับ ก็ผมต้องการให้ เขาเรียกว่าอะไรใครที่มาเอาบ้านเอาคนใส่นะแล้วก็สามารถมาแก้ทางกันได้ง่ายๆตรงนี้ครับ แต่ต้องการเห็นไหมดูการเดินดิมันต้องเดินขึ้นเดินลงเห็นปะนี่แหละคือความเขาเรียกว่าเสน่ห์ของมันเว้ย ถ้าเกิดสมมติว่าเขาจะรบกันตรงกลางอ่ะมันจะมีความได้เปรียบเสียเปรียบกันอยู่ระหว่างการเดินขึ้นเดินลงอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะยึกยักยึกยักอย่างเงี้ย เราต้องการให้มันยึกยักยึกยักอยู่ตรงกลาง มันถึงจะสนุก นะครับ คุณดีซี่บอกว่าผมสร้างฐานแร่เสร็จรถไม่ขยับน่าจะเป็นเพราะ สร้างฐานออกมาข้างนอก แล้วโดนพื้นที่ที่มันเป็นหินเป็นจุดเดียว ที่เป็นในแมปทำให้ค้างไม่เก็บเงินอ๋อ แล้วสั่งเก็บเงินมันเก็บให้ไหมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ็กโค คุณมาสเตอร์เพลเยอร์เขาจะเอา map เราไปแก้ให้แล้วเนี่ยพี่กำลังบอกเขาอยู่ <laughs> ตอนนี้กำลังอุ่นเครื่องเล่น map เราอยู่ครับ map ที่เราสร้างใหม่ แล้วก็ถ้าเกิดคุณมาสเตอร์เพลเยอร์เนี่ยมี map Free for All ดีๆแนะนำหรือว่าสร้างใหม่มาก็แจ้งได้นะครับ หลังไมค์มาได้เลยเดี๋ยวผมเช็คแล้วถ้าเกิดใช้ได้ก็เดี๋ยวเอาไปเล่นเลยครับ ดูครับ จะโถมใส่ครับ เอาโป๊ป้าเข้าไปให้สะกดก่อนครับ เพราะ damage มันน้อย นี่ครับเป็นเทคนิคเป็นเทคนิค โอ้แต่ mastermind เขาเยอะครับเขาไม่กลัวอยู่แล้วครับ แหลกครับแหลก เรียบร้อยเลย <laughs> ลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอลจะสั่งแว่นคุณกิต โอ้ยผมไม่ได้ขายแว่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย เสียดายนะครับ เสียใจมากเลยนะ คุณไม่รู้เหรอครับว่า Charity Shield ที่ผ่านมาเนี่ยลิเวอร์พูลก็แพ้นะครับแพ้อาร์เซนอลนะครับ คุณจะมาบอกว่าถ้าเกิดว่าลิเวอร์พูลแพ้จะมาสั่งแว่นคุณไม่ได้ใส่แว่นแล้วเหรอครับนะผมบอกเลย คุณเปียก <laughs> หยอกครับหยอกหยอกหยอก ดูครับ ไหวไหมครับโอ้ยเรือมา เรือมาเรือมา ดูครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ มูเรืออย่างเยอะเลยครับ ดูครับยิง โอ้ เจอเรือ yuri เข้าไปนี่จบเลยเกมนี้ หาแมปไม่เจอส่งให้ผมทีให้ผมส่งให้ทางไหนอะ เอ็กโครู้จักกับทางคุณมาสเตอร์เพลเยอร์ไหม
อืผมลองเดี๋ยวผมลองดูใน Discord ก่อน
ลองเช็คดูหน่อยทาง Discord หรืออะไร ส่ง map ให้เขาหน่อยเขาจะได้ ไอ้นี่มาให้
ให้เขาเข้า Discord พี่กิตมาก่อนก็ได้ครับ
อ๋อเดี๋ยวผมส่ง Discord ให้แทน จะได้ อ่ะมาเข้ามาใน Discord กันก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวผมให้ Echo ช่วยส่งให้นะครับมาครับ เกมนี้ต้องห้ามแรนดอม yuri กับฝรั่งเศส ต้องห้ามแรนดอม yuri กับฝรั่งเศส ไม่ห้ามไม่ห้าม เอาเรือไปบุกเอาโอ้แต่ว่าเรือมาเนี่ยพูดถึงว่าถ้าเอาเรือมาเจอแคนนอนวางขอบๆนี่เรือเข้าไม่ถึงกันนะ แต่มันทำอะไรไม่ได้ครับเราจะต้องสร้าง map ที่มัน balance ครับโอ้ยดูดิ โอ้ติดไวรัสกันเต็มเลย โคโรนาไวรัส โอ้ลุกลามลุกลามโคโรนาไวรัสลุกลามครับ ตายกันเป็นเบือครับตรงนี้โอ้ย ดูครับดูครับ ดูครับโอ้ย ตายเป็นเบือครับโคโรนาไวรัส โอ้ย หนักอยู่ตรงนี้ โอ้โห ดูครับโคโรนาไวรัสครับแล้ววิ่งไปโดนไวรัสนี่ไม่เป็นไรเหรอวะ ผมไม่เป็นเว้ย ไม่เป็นไม่เป็นเป็นไวรัสของมันเอง โอ้ โคตรเจ็บ บอกเลย อย่างเจ็บครับ เฮ้ยทำไมยังไม่แพ้อ๋อเหลือนี่เหลือนี่ เหลือเดียว
ให้พี่กิตส่งทางอีเมลครับ
ครับ
ให้เขาส่งอีเมลมาในช่องแชท
อ๋อเหรอก๊อฟส่งใน Discord ให้พี่หน่อยดิ เดี๋ยวพี่ได้จะได้ไม่ลืมเดี๋ยวแชทมันยาวไปเดี๋ยวมันจะผ่านนะเนี่ย
อ๋อได้
อ้าวกดต้อมมาสวัสดีครับกดต้อมปรบมือต้อนรับกดต้อมหน่อย นี่สมาชิกกิตติมศักดิ์ของเรานะฮะ เป็น Rocketeer บินได้ครับดูสัญลักษณ์ด้านหลังแกนะครับ Rocketeer 1บ้างด้วยนะครับไม่ธรรมดาครับ เป็น Rocketeer ครับบินได้ครับ ช่วงต้นเข้าได้3ทางต้องรับให้เหนียวเหนียวเพราะฝ่ายเขาได้ เพราะทุกฝ่ายเข้าได้3ทางโซเวียตบุกต้นเกม จัดไป เรือก็เรือสู้ yuri ไม่ได้หรอก มาครับ คุณแจมครับ19นาที59วินาที